วิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำบ้านคำเขื่อนแก้วเหนือ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 16 ตำบลสำราญใต้ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยความร่วมมือของสำนักงานเกษตรอำเภอสามชัย และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนตามความต้องการของสมาชิกทั้งสิ้น 9 ราย ประกอบอาชีพประมง หาปลาในพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาว ได้แก่ ปลาสร้อย ปลาตะเพียน และปลากระทุงเหว ผลิตภัณฑ์เด่นของกลุ่มได้แก่ ปลาแดดเดียว ปลาส้ม ปลาเค็ม และปลาร้า
สวัสดีครับสำนักงานเกษตรอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ผมนายสมเจตหนูอ้นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ วันนี้มาเยี่ยมชมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสัตว์น้ำนะครับ บ้านคำเขื่อนแก้วเหนือนะครับ เราก็อยู่กับท่านประธานกลุ่มนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแสงจันทร์นามสกุลแสงจันทร์เป็นประธานกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ
บ้านคำเขื่อนแก้วเหนือ ตั้งอยู่บริเวณเหนือเขื่อนลำปาว เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บริเวณเนินริมน้ำ รอบล้อมไปด้วยน้ำ จึงทำให้เกิดทัศนียภาพอันสวยงาม เหมาะแก่การจัดกิจกรรมท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจรวมไปถึงกิจกรรมลานกางเต็นท์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิวพรแสนจันทร์เป็นสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปสัตว์น้ำของบ้านคำเขื่อนแก้ว ก่อนที่สิมาเป็นบ้านนาแก้วเอามันเป็นมาจังไดเนาะจ้ะเดี๋ยวถามยายป้อจ้ะ
แต่กี้มันเป็นน้ำอันพันศาสตร์มันสิยาวอันนั้นกับเปล่าก็ไหลมาตกพันศาสตร์มันสิเป็นอ่าวบ้านนี้ก็อยู่ต่อมาเพิ่นก็มาสร้างเคียนสร้างเคียนแล้วบ้านเมืองก็แตกหนีเบิดบ่มีผู้อยู่แต่มันก็บ่ท่วมแม่นขึ้นหลายปานใดก็บ่ท่วมมันสิเป็นเกาะเป็นคือโพ้นนี่โพ้นกลางน้ำมันสิเป็นเกาะกระเท่าปานนี้ล่ะ
วันนี้จะพามาชมแหล่งท่องเที่ยวของเราอีกที่นึงซึ่งเป็นวัดป่าเกาะแก้วของเราเกาะแก้วของเรานะคะ ที่แบบว่ามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ มาถามมากอะมีคนมากราบไหว้นะคะ ภายในวัดก็จะมีแพนะคะ มีแพกลางน้ำมีศาลากลางน้ำเนาะที่พระอาจารย์เป็นสันเขานะคะก็มี นกมีเป็ดมีสัตว์ต่างๆนะคะที่แบบว่ามัน เลี้ยงให้ไว้อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จากจะมาทำบุญแล้วนะคะก็ยังมีบรรยากาศให้ชมคือ การให้อาหารปลานะคะ เป็นป่า ธรรมชาตินะคะบ่แม่นป่าเลี้ยงเนาะเป็นป่าธรรมชาติอยู่ในเขื่อนของเฮานี่แหละค่ะ เพิ่นมาอาศัยอยู่นำแพปูเนาะเป็นแพกลางน้ำนะคะของพระอาจารย์เพิ่นนะคะ
วัดกลางน้ำ
สำหรับอันนี้ก็เป็นท่าปลาของเฮานะคะ พ่อบ้านนะคะ พวกอันคนหาปลานะคะชาวประมงก็สิหาปลาในเขื่อนนะคะ แล้วก็มาส่งทั้งเขื่อนเพื่อสิไปแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำของเฮานะคะ อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศบ้านๆเฮานะคะ สามารถ บ้านเฮาจะมีแพข้ามฟากนะคะ ที่เขาเอิ้นกันเนาะ แพข้ามฟากค่ะ สามารถข้ามไปฝั่งนู่นก็จะเป็นฝั่งหนองกรุงศรีนะคะ ซึ่งอยู่ใน เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาคือกันนะคะ หรือจะข้ามต่อไปหนองกรุงศรีเราไปขอนแก่นต่อก็ได้นะคะ สามารถข้ามแพตรงนี้ค่ะอยู่ ออกจากหมู่บ้านเฮามากับบ่ไกลนะคะ ประมาณ2 กิโลนะคะ หรือบางคนถามว่าอยู่ฝั่งพุ่นจะข้ามมาฝั่งที่ได้บ่ได้คือกันนะจ๊ะ มาโซนอัน อำเภอหนองกรุงศรีนะคะ แล้วก็มาบ้านทับป่าเด้อจ้าเด้อ บ้านทับป่าเนาะจะเป็นแพข้ามฟากบ้านทับป่านะคะ ข้ามมา บ้านคำเขื่อนแก้วหรือบ้านนาแก้วของเฮานะคะ ระยะทางข้ามก็บ่ไกลนะคะ ประมาณโลนิดๆนะคะ บ่ไกลจ้ะ